เนื้อนุ่มนะครับเนื้อนุ่มนะครับเนื้อนุ่มๆนะครับ ปลาซาบะนอรเวย์นะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องไปสู่หูสุขคนนะครับกลับมาพบพ้อกับหนุ่มเมืองเกินร้อยเช่นเคยนะครับ สำหรับเมนูมื้อนี้นะครับก็มีนะครับ มานำเสนอเมนูส้มตำนะครับ ส้มตำนะปูปลาร้าเนี่ยส้มตำปลาร้านะครับกับ นะครับปลาซาบะนะครับปลาซาบะนอรเวย์นะครับ ผู้ใดท่านใดเมนูแรงนะกินแรง นะขอแนะนำเมนูนะส้มตำกับ ปลาซาบะนะครับพ่อพี่น้องนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ ใส่เลยครับพ่อพี่น้องนะครับกินข้าวแลงกันเด้อครับเด้อปลาซาบะนอรเวย์อ้าวหัวล้น หัวล้นไปแล้วครับ เนื้อนุ่มๆนะครับเนี่ยครับเนื้อนุ่มๆนะครับ น่าอร่อยมากครับพ่อพี่น้องนะครับเด้อมากินข้าวแลงกันครับ แซ่บครับพี่น้อง เนื้อนุ่มนะครับแล้วก็มันครับ ใส่ข้าวเหนียวร้อนๆครับ หนึ่งแล้วใหม่ๆครับ มาเด้อพี่น้องเหมือนกันครับ โอ้ยนะครับ เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนครับวันนี้เลย เอาบักหุ่งมาตำกันนะเนาะ ใส่ผักสลัดครับเนี่ยครับ แก้เมื่อยครับแก้เมื่อย นะครับ ปลาซาบะเนื้อนุ่มๆครับ นุ่มๆมันๆครับ จิ้มน้ำนัวนะครับ ครับ มาจากโรงเรียนเนี่ยเมื่อยๆโอ้เห็นต้นมะฮุงนะครับ อยากตำแซ่บๆเผ็ดๆนี่แหละครับ เลยจัดเลยครับนะ <coughs> นี่ครับเด้อ เนื้อนุ่มนะครับเนื้อนุ่มนะครับเนื้อนุ่มๆนะครับ ปลาซาบะนอรเวย์นะครับ ก็ผักสลัดน้ำครับ นุ่มๆมันๆครับพ่อพี่น้องครับ ซาบะนอรเวย์นะครับมาเด้อครับพ่อพี่น้องนะมากินข้าวแลงกันครับ ก็ไปซื้ออยู่ ตลาดนะครับซอยไร่รังนะครับจังหวัดตราดเขาบอกว่าซาบะ นอรเวย์สั่งจักแมนบ่แมนหรอครับ แต่ว่าก็แซ่บคือเก่าครับ เอาเลยพี่น้องกินกับส้มตำนะครับส้มตำปูปลาร้านะครับ ซัดกับข้าวเหนียวนะครับร้อนๆครับ นะครับ <coughs> เนื้อนุ่ม แซ่บสะใจ นะครับ อยู่ได้นะครับได้กินแซ่บๆนัวๆฮะ ไม่แห้งยาวเลยเหรอ เมนูนี้เมนูประจำครับส้มตำครับ ขอจะให้ว่ามีบักฮุงครับ สามารถ ประกอบอาหารได้ทุกเวลาครับ มาครับพ่อพี่น้อง <coughs> ท่านใดคิดเมนูท่านใดออกครับ แนะนำหน่อยครับส้มตำเนี่ยครับง่ายๆครับสูตรบ้านๆครับ พอดีผมมี ปลาซาบะนะครับมากินน้ำ อร่อยครับมันๆครับ ตำบักหุ่งแซ่บๆนัวๆครับ นะ ครับสำหรับผู้ใด <coughs> เดินทาง เมื่อยๆนะครับขอแนะนำครับส้มตำเผ็ดๆเด็ดๆรสเด็ดๆนะครับส่วงวะเลยครับเนี่ย <coughs> นะครับ ส่วงวะส่วงวะ อ่ะ เนาะ เงินนะครับ กินง่ายนะครับเพื่อนนะ <coughs> อ๋อ อยู่ได้หรอครับอันนี้ <coughs> แห้งยาวครับ <coughs> อ๋อจะกินผลไม้เสริมครับเนี่ยมังคุดนะครับ มังคุดเด้อไม่หรอกช่วงนี้มังคุดหลายอ๋อ กินมันคุดมา กินมังคุดแก้เผ็ดกันครับเอา <coughs> นะครับ นะครับ ภาคตะวันออกก็ช่วงนี้ก็สิมังคุดนะครับหลายนะลองกองก็เริ่มที่ออกนะครับ แต่ช่วงนี้มังคุดท่านเหมือนอยู่ครับเป็นหนามังคุดนะครับ นะกินแก้เผ็ดกันไหมเนาะ ตบท้ายด้วยผลไม้ครับ นี่ครับ เอาละครับพ่อพี่น้องนะครับ กินส้มตำเผ็ดๆแซ่บๆอยู่ได้แล้วครับบัดนี้ สำหรับมื้อนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหนุ่มเมืองเกินร้อยนะครับ กับผมมีอย่างหลายนะครับ คำพูดใดวาจาใดนะครับที่สื่อสารไปแล้วนะบ่ถูกใจพ่อพี่น้องนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับผมมีเจตนาไปในทางที่บ่ดีนะครับ สำหรับ มื้อนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับเจอกันพรุ่งนี้นะครับ See you again tomorrow นะครับบ๊ายบายนะครับ